Hello everybody, welcome to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรธค่ะ มาเรียนรู้ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษง่ายๆ ด้วยกันนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะคุณผู้ฟังกับหัวข้อเรื่องของไวยากรณ์เพื่อการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ TOEIC ค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราว่ากันด้วยเรื่องของความสับสนของคำศัพท์ค่ะ หรือว่า confusing words นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงคล้ายกัน สะกดคล้ายกัน หรือว่าอาจจะมี part of speech ที่แตกต่างกันค่ะ เราก็มีคำอธิบายให้นะคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็มี 8 เซตหรือว่า 8 คู่ด้วยกันนะคะ เรามาทบทวนกันสักหน่อยดีกว่านะคะ คู่แรกค่ะ stationary S T A T I O N A R Y นะคะ stationary แบบแรกนะคะ เป็น adjective ค่ะ มีความหมายว่าอยู่นิ่ง ๆ ไม่เคลื่อนไหว stationery ที่สะกดว่า S T A T I O N E R Y นะคะ สะกดด้วยตัว e stationery ตัวนี้นะคะ จะมีความหมายว่าอุปกรณ์เครื่องเขียนค่ะ คู่ที่ 2 ค่ะ คือคำว่า wreath W R E A T H wreath นะคะ มีความหมายว่าพวงหรีดดอกไม้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสะกดว่า W R E A T H E นะคะ W R E A T H E มีตัว e ต่อท้ายมาด้วยนะคะ wreath ออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นคำกริยาค่ะ มีความหมายว่าห่อหุ้มด้วย หรือว่า surround or encircle นะคะ ก็คือเป็นวงกลมนั่นเอง คู่ที่ 3 ค่ะ describe and explain describe ค่ะ จะมีความหมายว่าอธิบายสิ่งที่เห็นที่เป็นอยู่อย่างละเอียดนะคะ เหมือนกับการวาดภาพด้วยคำพูดค่ะ ในขณะที่ explain นะคะ อธิบายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นการอธิบายเพื่อแจกแจงให้เข้าใจอย่างชัดเจนมากขึ้น คู่ที่ 4 ค่ะ คือคำว่า remember และคำว่า recognize remember และ recognize ถ้า remember นะคะ จะเป็นการจดจำได้แบบที่อยู่ในความทรงจำเห็นภาพ ในขณะที่ recognize ค่ะ จะเป็นจำได้ในลักษณะที่มีการจับคู่นะคะภาพภาพนั้นกับข้อมูลหรือว่า entity นะคะของสิ่งของหรือว่าคนที่อยู่ในความทรงจำได้ว่าเป็นสิ่งสิ่งเดียวกัน คู่ที่ 5 ค่ะคำว่า personal แล้วก็ personnel นะคะ P E R S O N A L personal เป็น adjective ค่ะ มีความหมายว่ามีความเป็นส่วนตัว ในขณะที่ personnel สะกดว่า P E R S O N N E L personnel นะคะ จะมีความหมายว่าฝ่ายบุคคลค่ะ เป็นคำนาม คู่ที่ 6 ค่ะ ออกเสียงคล้ายกันนะคะ คือคำว่า feeling กับ filling เสียงยาว feeling จะมีความหมายว่าความรู้สึก เสียงสั้น filling จะมีความหมายว่าสิ่งที่ยัดไส้นะคะ ถ้าเป็น fill เฉยๆ ก็จะเป็นคำกริยา มีความหมายว่าเติมค่ะ คู่ที่ 7 ค่ะ bad กับ badly bad นะคะเป็น adjective ค่ะ มีความหมายว่าแย่ หรือว่าถ้าไปประกอบกับกริยาอื่นๆนะคะ ก็อาจจะมีความหมายแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับบริบทนะคะ ในขณะที่ badly นะคะเป็น adverb ก็มีความหมายว่าอย่างแย่อย่างรุนแรงอย่างร้ายแรง คู่สุดท้ายค่ะ คู่ที่ 8 คือ fewer แล้วก็คำว่า less fewer แล้วก็คำว่า less นะคะ fewer ใช้กับคำนามที่นับได้ แล้วก็ less ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ มีความหมายเหมือนกันนะคะ ก็คือมีความหมายว่าน้อยลง ทบทวนกันเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ฟังก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของคำศัพท์ confusing words ที่เราเรียนรู้กันไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจคำศัพท์ชุดนี้นะคะ อยากจะฟังตัวอย่างประโยค อยากจะฟังคำอธิบายเคลียร์ๆชัดๆอีกครั้งนะคะ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการ Hello English ย้อนหลังได้ที่ www.moeradiothai.net ค่ะสำหรับเนื้อหาของวันนี้นะคะ เป็น confusing word อีกตอนหนึ่งค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เซตแรกนะคะมี 3 คำค่ะ คุณผู้ฟังเป็นคำที่คล้ายกันมากเลยนะคะ คือคำว่า migrate emigrate and immigrate migrate immigrate and immigrate ออกเสียงใกล้เคียงกันมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากจะฟังทั้ง British English แล้วก็ American English แบบชัด ๆ กว่านี้นะคะ ลองไปเปิด Online Dictionary แล้วก็กดให้ฟังดูก็ได้นะคะ migrate ค่ะ M I G R A T E M I G R A T E migrate เป็น verb นะคะ เป็นคำกริยา ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาอธิบายว่า to move from one country, place or locality to another. To move from one country, place or locality to another ก็คือย้ายประเทศหรือว่าย้ายสถานที่นะคะไปที่ย่านอื่นๆ ในขณะที่ immigrate E M I G R A T E E M I G R A T E immigrate นะคะ เป็น verb เหมือนกันนะคะ มีความหมายว่า to leave a country permanently and go to live in another one. To leave a country permanently and go to live in another one ก็คือย้ายประเทศค่ะ ย้ายออกจากประเทศไปเลยอย่างถาวรนะคะ แล้วก็ไปอาศัยอยู่ในประเทศใหม่ค่ะ ถ้าเป็นคำว่า immigrate นะคะ ก็คือออกนอกประเทศอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ออกอย่างถาวรเลยด้วย ในขณะที่ก่อนหน้านี้คำว่า migrate อาจจะเป็นต่างประเทศต่างจังหวัดก็ได้นะคะ หรือว่าย้ายย่านที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ แต่ไม่ได้เน้นย้ำว่าเป็นการถาวร และสุดท้ายค่ะคำว่า immigrate I M M I G R A T E I M M I G R A T E immigrate ในที่นี้นะคะ to come to live in a different country อันนี้นะคะ หมายถึงย้ายมาค่ะ ย้ายมาอยู่อาศัยในประเทศใหม่นะคะ immigrate ที่สะกดด้วยตัว e นั่นคือย้ายออกจากประเทศถาวร ในขณะที่ immigrate ก็คือย้ายเข้ามาในประเทศอย่างถาวรเหมือนกัน ออกเสียงคล้ายกันมากๆนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ He immigrated with his parents in 1865 and grew up on Long Island. He immigrated with his parents in 1895 and grew up on Long Island. เขาอพยพมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เมื่อปีพศ 2438 แล้วก็เติบโตที่ Long Island ค่ะ Immigrate นี้นะคะใช้ตัว I นะคะ เพราะว่าบอกว่าย้ายมาอยู่ที่ไหนใช้ตัว I นะคะ immigrated ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ Millions of Germans immigrated from Europe to America in the 19th century. Millions of Germans emigrated from Europe to America in the 19th century. ชาวเยอรมันหลายล้านคนเลยนะคะ อพยพจากยุโรปมายังอเมริกาในศตวรรษที่ 19 ค่ะ เมื่อใช้ว่า from Europe นะคะ ก็เลยเป็น immigrate ที่สะกดด้วยตัว e ค่ะ The family decided to migrate to Australia to provide a better education for the children. The family decided to migrate to Australia to provide a better education for the children. ครอบครัวตัดสินใจอพยพไปที่ออสเตรเลียเพื่อให้การศึกษาที่ดีกว่ากับลูกๆนะคะ migrate ในที่นี้หมายถึงย้ายประเทศ สามารถใช้ immigrate แทนได้ Red crabs migrate from Christmas Island's forest to the coast. Red crabs migrate from Christmas Island's forest to the coast. ปูแดงนะคะอพยพจากป่าของเกาะคริสต์มาสเนี่ยไปยังชายฝั่ง อันนี้เป็นลักษณะการ migrate ที่ชัดเจนมากที่สุดนะคะ เลือกใช้คำว่า migrate นั่นคือการอพยพ มีการอพยพของสัตว์หลาย ๆ ประเภททุก ๆ ปีค่ะ ดังนั้นมันไม่ใช่การอพยพที่ถาวรนะคะ ไม่ใช่การอพยพที่ถาวร ดังนั้นจึงใช้คำว่า migrate นะคะ ใช้คำว่า migrate. My grandparents immigrated from India in 1980. My grandparents immigrated from India in 1980. เป็น emigrate from India คุณผู้ฟังทายค่ะ ว่าเป็น emigrate ที่สะกดด้วยตัว e หรือว่าตัว I เฉลยนะคะ นี่เป็น immigrate ที่สะกดด้วยตัว e ค่ะ ปู่ย่าตายายของฉันนะคะ อพยพมาจากอินเดียในปี 2523 หรือว่า 1980 นะคะ ก็คือออกมาจากประเทศนี้เพื่อไปประเทศอื่นอย่างถาวรนะคะ ต่อไปเป็นคู่ที่ 2 ค่ะคุณผู้ฟัง assume and presume คำว่า assume สะกดว่า A S S U M E A S S U M E assume คำว่า assume นะคะ มีความหมายว่า to suppose or believe something without any proof. To suppose or believe something without any proof นั่นคือการทึกทักเอาเองค่ะว่าเป็นจริง คือการเดาไปก่อน assume เอาจากข้อมูลที่มีว่าจะเป็นจริง ในขณะที่ presume ค่ะ pre แปลว่าก่อนนะคะ P R E S U M E presume to be sure of something before it happened นั่นก็คือการที่คิดไปก่อน มั่นใจไปก่อนนะคะ เป็นการสันนิษฐานนะคะ นั่นคือ presume assume and presume นะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยมีความหมายเหมือนกันก็คือ believe something before it happen มันคือการคาดเดา มันคือการสันนิษฐานก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเวลาที่เรา assume เนี่ย เราไม่มั่นใจค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าเรา assume เนี่ยเราไม่มั่นใจ เราเดาๆดู แต่ถ้าเรา presume แสดงว่าเรามั่นใจค่ะ เราสันนิษฐานเอาไว้ว่าจริงแน่ๆ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I assume that you knew each other before you went to the same school. I assume that you know each other before because you went to the same school. ฉันเดาว่าคุณรู้จักกันมาก่อนแล้ว เพราะว่าคุณเนี่ยจบมาจากโรงเรียนเดียวกัน Let's assume that they are coming and make plans on that basis. Let's assume that they are coming and make plans on that basis. สมมุติว่าพวกเขามาแล้วกัน เราก็วางแผนตามนั้นแหละ อาจจะยังไม่ได้คำตอบนะคะ ว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยจะมาร่วมงานหรือไม่นะคะ ก็เดาๆเอาไว้แล้วกันว่าสมมุติว่าเขามาจะได้วางแผนได้นะคะ วางแผนตามนั้น I presume that they are not coming since they haven't replied to the invitation. I presume that they are not coming since they haven't replied to the invitation. ฉันสันนิษฐานเอาไว้ว่าพวกเขาไม่น่าจะมา เพราะว่าพวกเขายังไม่ตอบรับคำเชิญ In British law, you are presumed innocent until you are proved guilty. In British law, you are presumed innocent until you are proved guilty. ในกฎหมายของประเทศอังกฤษนะคะ เขาจะถือว่าคุณเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าจะได้รับการพิสูจน์ว่ามีความผิดจริงๆนะคะ ต่อให้มีการกล่าวหา ต่อให้เป็นผู้ต้องสงสัย ก็จะถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าจะตัดสินได้จริงๆนะคะ พิสูจน์ได้จริงๆว่ามีความผิด ต่อไปค่ะ คู่ที่ 3 ค่ะคุณผู้ฟัง entitle และคำว่า title entitle E N T I T L E E N T I T L E entitle คำว่า entitle นะคะ เป็น verb เป็นคำกริยาค่ะ ในภาษาอังกฤษให้ความหมายเอาไว้ว่า to give someone the right to do or have something. To give someone the right to do or have something ก็คือให้สิทธิ์ค่ะ entitle ให้สิทธิ์หรือว่าแต่งตั้งนะคะ ในขณะที่ title T I T L E title นะคะ เป็นคำนามค่ะ หมายถึง the name of something อาจจะเป็น a film, a book, a painting, a piece of music and etc. ก็คือเป็นชื่อเรื่องของอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนัง เป็นหนังสือ เป็นภาพวาด เป็นชื่อเพลง ยกตัวอย่างประโยคเช่น Children and the elderly are entitled to cheap train tickets. Children and the elderly are entitled to cheap train tickets. เด็กและผู้สูงอายุจะได้รับสิทธิ์ลดราคาตั๋วรถไฟ Everyone should be entitled to a decent standard of living. Everyone should be entitled to a decent standard of living. ทุกคนควรมีสิทธิ์ได้รับมาตรฐานการครองชีพที่ดี Students and pensioners are entitled to a discount. Students and pensioners are entitled to a discount. นักเรียนและผู้ที่เกษียณอายุราชการ หรือว่าผู้ที่ได้รับบำนาญเนี่ยนะคะ จะได้รับส่วนลดค่ะ The author's name was printed below the title. The author's name was printed below the title. ชื่อผู้แต่งพิมพ์อยู่ใต้ชื่อเรื่อง There was a book I wanted to buy, but now I can't remember the title. There was a book I wanted to buy, but now I can't remember the title. มีหนังสือเล่มหนึ่งที่อยากซื้อ แต่ว่าตอนนี้จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มที่ 4 ค่ะ imply and infer นะคะ imply and infer จริงๆ สองคำนี้เนี่ยมีความสำคัญในการทำข้อสอบมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในคำถาม เราต้องตีความให้ดีค่ะว่าเขาถามอะไรกันแน่ imply นะคะ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า to communicate an idea or feeling without saying it directly. To communicate an idea or feeling without saying it directly ก็คือการบอกเป็นนัยๆค่ะ ไม่ได้บอกตรงๆ ในขณะที่ infer ค่ะ I N F E R infer ในภาษาอังกฤษค่ะ อธิบายความหมายเอาไว้ว่า to form an opinion or guess that something is true because of the information that you have. To form an opinion or guess that something is true because of the information that you have.
หรือว่าการอนุมานหรือสรุปค่ะ สรุปเอาจากข้อมูลที่มีนะคะ ถ้าโจทย์บอกให้ infer นะคะ what can be inferred from the passage ตัวอย่างเช่น คุณสามารถสรุปอะไรได้จาก paragraph นี้นะคะคำตอบก็จะต้องเป็นสิ่งที่ไม่ได้ถูกระบุอย่างชัดเจนใน paragraph ค่ะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถสรุปได้จากข้อมูลที่โจทย์ให้มา มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Are you implying that I'm fat? Are you implying that I'm fat? นี่เธอจะบอกเป็นนัยๆบอกทางอ้อมว่าฉันเนี่ยอ้วนใช่ไหม อาจจะเป็นการกระทำบางอย่างแล้วก็ยิมปิดหรอ ฟิตเนสไม่ค่อยได้ไปหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นการบอกเป็นนัยๆนะคะ implying that I'm fat. I'm not implying anything about your cooking, but could we eat out tonight? I'm not implying anything about your cooking, but could we eat out tonight? ฉันไม่ได้บอกเป็นนัยๆเกี่ยวกับการทำอาหาร หรือว่าฝีมือทำอาหารของคุณนะ แต่ว่าคืนนี้เรากินข้าวนอกบ้านกันดีไหม What do you infer from her refusal? What do you infer from her refusal? คุณสรุปอะไรได้จากการปฏิเสธของเธอ และอีกประโยคนึงนะคะ I infer from her expression that she wanted to leave. I infer from her expression that she wanted to leave. ฉันเนี่ยอนุมานหรือว่าฉันสรุปได้จากการแสดงออกของเธอว่าเธอต้องการที่จะออกจากที่นี่ ต่อไปเป็นคู่ที่ 5 ค่ะ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่สับสนเหมือนกันนะคะ คือคำว่า lay แล้วก็คำว่า lie ค่ะ L A Y lay lay นี้นะคะ เป็นคำกริยาค่ะ มีความหมายว่า to put something in especially a flat or horizontal position, usually carefully or for a particular purpose. To put something in especially a flat or horizontal position, usually carefully or for a particular purpose. การวางลงบนพื้นผิวอย่างระมัดระวังนะคะ ก็คือวางลงในแนวราบ กริยา3ช่องของ lay นะคะ คือ lay laid laid นะคะ lay laid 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 สะกดว่า L A I D นะคะ lay laid laid ในขณะที่ lie ค่ะ L I E lie นอกจากแปลว่าโกหกแล้ว lie นะคะ ยังเป็นกริยาที่มีความหมายว่า to be in or move into a horizontal position on a surface. To be in or move into a horizontal position on a surface ก็คือการนอนลงค่ะ การนอนลง การเอนตัวลงนะคะ นั่นคือ lie Lie ในที่นี้นะคะ กริยา3ช่องของ lie คือ lie lay lain นะคะ lie lay lain L I E lie L A Y lay L A I N lain นะคะ อันแรกคือ lay laid lain อันที่สองคือ lie lay lain นะคะ ดังนั้นมันจะ overlap กันอยู่หนึ่งคำคือคำว่า lay ค่ะ lay ตัวแรกเนี่ยเป็นช่องที่1นะคะนั่นคือ lay ในขณะที่ lay ตัวที่2เนี่ยเป็นช่องที่2ของ lie ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังต้องระวังให้ดี ยกตัวอย่างประโยคเช่น She laid the baby on the bed. She laid the baby on the bed. เธอวางเด็กทารกลงบนเตียง He laid the tray down on the table. He laid the tray down on the table. เขาวางถาดลงบนโต๊ะ A cat lay in front of the fire. A cat lay in front of the fire. แมวเนี่ยนอนอยู่หน้าเตาผิง He lies awake at night worrying. He lies awake at night worrying. เขาเนี่ยนอนไม่หลับนอนลืมตาอยู่ในตอนกลางคืนด้วยความวิตกกังวล A pen lay on the desk. A pen lay on the desk. ปากกาเนี่ยถูกวางอยู่บนโต๊ะนะคะ ก็ใช้ได้ทั้งสัตว์คนแล้วก็สิ่งของเลยนะคะ ในลักษณะที่กำลังนอนอยู่หรือว่าทิ้งตัวลงอยู่ในพื้นผิวนะคะ ในขณะที่ lay เนี่ยนะคะ คือกริยาที่คนเอาไปวางค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นคู่ที่ 6 นะคะ เซตที่ 6 ค่ะคำว่า cite นะคะ จริงๆ ครูแบมเคยพูดถึงคำว่า cite ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือ cite S I T E แล้วก็ sight S I G H T นะคะ S I T E หมายถึงสถานที่ S I G H T หมายถึงการมองเห็น ทีนี้ครูแบมพลาดไป1 cite นะคะ เลยเอากลับมาฝากคุณผู้ฟังรอบหนึ่ง cite ที่พลาดไปคือ C I T E ค่ะ C I T E cite cite นี้นะคะเป็นกริยานะคะ มีความหมายว่า to mention something as proof for a theory or as a reason why something has happened. To mention something as proof for a theory or as a reason why something has happened. Cite นี้มีความหมายว่าอ้างอิงค่ะ เวลาที่เราทำงานวิจัยนะคะ เราต้องการที่จะอ้างอิงทฤษฎีของนักวิชาการหลาย ๆ ท่านนะคะ เราก็จะต้องมีการเขียน cite นะคะ citation เราจะ cite ข้อมูลของนักวิชาการมานะคะ แล้วก็ระบุลงไปใน citation นะคะ นั่นคือ cite ที่แปลว่าอ้างอิงค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น She cited three reasons why people get into debt. She cited three reasons why people get into debt. เธออ้างเหตุผล 3 ประการที่ทำให้คนเนี่ยเป็นหนี้สิน The company cited a 13% decline in new orders as evidence that overall demand for its products was falling. The company cited a 13% decline in new orders as evidence that overall demand for its product was falling. บริษัทอ้างถึงหลักฐานที่ทำให้ความต้องการของผลิตภัณฑ์เนี่ยลดลง หลักฐานนั้นก็คือยอดที่ลดลง 13%ค่ะ ยอดที่ลดลง 13%เนี่ยเป็นหลักฐานว่าความต้องการของ Product ลดลง ต่อไปเป็นคู่ที่ 7 ค่ะ คู่ที่ 7 คือคำว่า ascent ascent ตัวแรกสะกดว่า A S C E N T A S C E N T ascent เป็นคำนามค่ะ มีความหมายว่า the act of climbing or moving upwards. The act of climbing or moving upwards ก็คือการปีนหรือว่าการเคลื่อนที่ในลักษณะขึ้นข้างบนค่ะ ในขณะที่ ascent ตัวที่ 2 ค่ะ สะกดว่า A S S E N T A S S E N T assent เป็น noun เหมือนกันค่ะ แต่มีความหมายว่า official agreement or approval of an idea, plan, or request. Official agreement or approval of an idea, plan, or request ก็คือการตกลงค่ะ การยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นยอมรับไอเดีย ยอมรับแผนที่วางไว้ หรือว่าตอบรับ request ค่ะ ข้อเสนอ ยกตัวอย่างประโยคเช่น She made her first successful ascent of Everest last year. She made her first successful ascent of Everest last year. เธอประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกในการปีนขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์เมื่อปีที่แล้ว As the plane made its ascent, we saw thick smoke coming from one engine. As the plane made its ascent, we saw thick smoke coming from one engine. ขณะที่เครื่องบินกำลังขึ้น เราเห็นควันหนาเนี่ยออกมาจากเครื่องยนต์เครื่องหนึ่ง น่ากลัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นควันออกมาจากเครื่องบินตอนที่เราอยู่บนเครื่องบิน อันตรายนะคะคุณผู้ฟัง นั่นคือสาเหตุที่เวลาที่เราขึ้นเครื่องบินนะคะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือว่า flight attendant เนี่ยเขาจะบอกให้เราเปิดหน้าต่างให้สุดนะคะ นั่นแปลว่าเราจะได้เป็นหูเป็นตาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นอะไรผิดปกติ เราจะได้ช่วยกันสังเกตนะคะ แล้วก็แจ้ง flight attendant หรือว่า cabin crew ได้ทันท่วงทีค่ะ She nodded her assent to the proposal. She nodded her assent to the proposal. เธอพยักหน้าเห็นด้วยกับข้อเสนอนะคะ ก็คือเป็นเชิงว่ายอมรับนั่นเอง Once the directors have given their assent to the proposal, we can begin. Once the directors have given their assent to the proposal, we can begin. เมื่อกรรมการยินยอมตามข้อเสนอแล้ว เราก็สามารถเริ่มได้ สุดท้ายค่ะ คู่สุดท้ายคู่ที่ 8 ของเรานะคะสำหรับ confusing word สุดท้ายแล้วค่ะคำนี้ empathy and sympathy empathy and sympathy จริงๆ เป็นคำที่แยกยากมากๆเลยนะคะสำหรับสองคำนี้ empathy แล้วก็ sympathy จริงๆ แล้วมันเป็นคำศัพท์ในเชิงของจิตวิทยานะคะ ถ้าเกิดว่านักจิตวิทยาท่านไหนนะคะ มีความรู้ในเรื่องนี้นะคะ ก็สามารถมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ มาดูที่คำว่า empathy กันก่อนนะคะ เป็นคำนามค่ะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยอธิบายความหมายเอาไว้ว่า the ability to share someone else's feeling or experience by imagine what it would be like to be in that person's situation. The ability to share someone else's feeling or experiences by imagine what it would be like to be in that person's situation. ก็คือความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกค่ะ ด้วยการสมมุติค่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนคนนั้นเนี่ย เราจะเป็นอย่างไร เราจะรู้สึกอย่างไรนะคะ ด้วยความเข้าใจว่าถ้าเราไปตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เราจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ นั่นคือความเข้าใจแบบ empathy ในขณะที่ sympathy ค่ะ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า understanding and care for someone else suffering understanding and care for someone else suffering นะคะ ก็คือความสามารถในการเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจความรู้สึกของผู้อื่นที่อาจจะถูกทรมานนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ He loves children and has a certain empathy with them. He loves children and has a certain empathy with them. เขารักเด็กแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของเด็กๆนะคะ Demonstrate your empathy and understanding of your children's problems. Demonstrate your empathy and understanding of your children's problems. แสดงให้เห็นแสดงออกถึงความเอาใจใส่แล้วก็เห็นอกเห็นใจเข้าใจปัญหาของลูกๆนะคะ นั่นเป็นคำแนะนำเชิงจิตวิทยานะคะว่าพ่อแม่ควรจะทำแบบนี้ The president has sent a message of sympathy to the relatives of the dead soldiers. The president has sent a message of sympathy to the relatives of the dead soldiers. ประธานาธิบดีได้ส่งข้อความแสดงความเห็นอกเห็นใจ แสดงความเสียใจไปยังญาติของทหารที่เสียชีวิตค่ะ และประโยคสุดท้ายค่ะ I don't have much sympathy for her. I think she's brought her troubles on herself. I don't have much sympathy for her. I think she's brought her troubles on herself. ฉันไม่เห็นอกเห็นใจเธอมากนัก ไม่เห็นใจเธอหรอก เพราะว่าฉันคิดว่าเธอเนี่ยทำตัวเอง จบกันไปเรียบร้อยนะคะสำหรับ confusing words ทั้งหมด 8 คำนะคะ ฟังดูใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกเสียง การสะกดคำรวมไปถึงความหมายค่ะ อย่างที่ครูแบมบอกนะคะ การที่เราเจอคำเหล่านี้ในข้อสอบเนี่ย เราต้องอาศัย ความหมายจากบริบทร่วมด้วยนะคะ นั่นก็คือ context clue นั่นเองนะคะ ใช้เดาจากบริบทนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่าคำคำนี้มีความหมายว่าอะไรกันแน่ ก็ลองจินตนาการว่าคำนี้ blank ไปแล้วลองแปลส่วนอื่นๆของประโยคนะคะ แล้วก็เดาความหมายดูค่ะ ว่าคำนั้นๆเนี่ยมีความหมายว่าอะไร ที่ครูแบบพูดทั้งหมดในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังซ้ำและรับฟังตอนอื่นๆย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ www.moeradiothai.net ค่ะสำหรับวันนี้ครูแบมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครู